อันนี้ก็ไปดูช่องลูกแม็กมาอีกละ <laughs> ก็คือ เหมือนเขาจะตำหนิว่าทำไมจึงเอาเด็กขึ้นเวที หรือเอาลูกมาเล่นมาล่ำจังซั่นล่ะ แต่ แม่มองว่ามันก็เป็นเรื่องของเขานะลูก สำหรับ คนที่แอนตี้เนาะเขาก็มาพูด ว่าเออทำไมต้องเอาลูกตัวเองมา มันก็เป็นเรื่องดีนะ เด็กๆเขาจะได้เรียนรู้ ถ้ากฎหมายมันไม่ได้ บังคับว่าห้ามเอาเด็กขึ้นเวทีแบบนี้ค่ะ ถ้า กฎหมายมันคุ้มครองว่า ขึ้นไม่ได้นะผิดกฎหมายก็อาจจะผิดกฎหมายแต่นี่กฎหมายมันไม่ได้คุ้มครองมันไม่ได้ห้ามว่าอย่าเอาเด็กขึ้นเวทีก็เอาขึ้นได้และอย่างเป็นลูกของเขาแบบนี้ค่ะ อาชีวะเสียงเบาอีกแล้วเนาะ เป็นลูกของเขาเขาก็เอาขึ้นได้เป็นเรื่องปกติค่ะไม่ได้เสียหายอะไร และอีกอย่างเด็กๆเขาก็ชอบ เขาชอบ เพราะว่า มันเป็นความสุข แต่ถ้าแบบถ้ามองอีกมุมหนึ่ง พวกแอนตี้มันก็มีเหตุผลนะ มีเหตุผลอะไรมีเหตุผลว่า คือเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เนาะหน้าเวทีเนี่ย เราไม่รู้ว่าจะมีขี้เมา จะทะเลาะกันเขาจะยิงกันตอนไหนแบบนี้ค่ะ ความเสี่ยงมันก็เยอะนะ ถ้าเขาคิดว่าไม่เสี่ยงมันก็ไม่เสี่ยงแต่ถ้าเขาคิดว่าเสี่ยงมันก็เสี่ยง มันจะมีเหตุการณ์ที่เหนือการคาดเดาเพราะมันอยู่ในคนหมู่มาก แต่เขาก็เลือกที่จะเอาลูกเขามาเล่นบนเวทีมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาล่ะ เป็นเรื่องปกติลูกเอ้ยมันเป็นการ เพราะ ครอบครัวเป็น นักแสดงแบบนี้ค่ะ ลูกๆก็ต้องเรียนรู้ที่จะ แสดงหรือการเป็น แสดงออกหน้าเวทีเรียนรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างแม่ว่ามันก็ดีนั่นล่ะ เพราะว่าสมัยก่อนน่ะโตแล้วค่อยมาฝึกแบบนี้นะ แต่เดี๋ยวนี้เขาฝึกตั้งแต่เล็กๆ มันมี เหมือนดาราเด็กๆแบบเนี้ยดาราเด็กๆแบบเนี้ย แต่ดาราเด็กอะในการถ่ายทำภาพยนตร์หรือถ่ายทำละครเนี่ยมันความเสี่ยงมันไม่มีเนาะ เออ แต่ถ้าวงการหมอลำนี่เสี่ยงแน่นอนเพราะเราไม่อาจคาดเดาได้ว่าแต่ละค่ำแต่ละคืนน่ะจะมีขี้เมา ทะเลาะกัน ฟาดเก้าอี้โยนเก้าอี้ใส่ไปเนี่ย อันนี้ก็มีความเสี่ยงแต่เขาก็คง รู้สึกปลอดภัยละเขาจึงเอาลูกเขาขึ้นแสดงตรงนั้นเราก็อย่าไปยุ่งกับเขา อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์สำหรับแม่หญิงแม่หญิงเข้าใจ ในการที่จะ ฝึกฝน เรียนรู้ ในการที่แสดงด้านหน้าเวที แต่ถ้ามองว่าอิจฉาก็อิจฉาถ้ามองว่า หวังดีก็หวังดี <chuckles> มันอยู่ที่มองแล้วล่ะประเด็นนี้แม่มองว่าอยู่ที่ใครจะมองอยู่ที่ใครจะวิพากษ์วิจารณ์ว่า มันเหมาะ สมหรือไม่ที่เขาเอาลูกเขาขึ้นเวทีระวังลูกมอเตอร์ไซค์มาเต็มเลย ค่อยๆออก เพราะว่า อยู่ที่มุมมอง แต่การที่เขาเอาลูกมาเขาก็ได้ประโยชน์เพราะว่า มันก็สามารถเรียกทิปจากหน้าเวทีได้เยอะเลยแหละ <chuckles> ก็เท่ากับว่า เด็กๆเขาก็ได้มีรายได้ของเขา เออ ก็จะมีแบบว่า แทนที่จะต้องแบบ รอเอาเงินจากพ่อแม่แต่กลายเป็นว่า เขาก็มีรายได้เพราะเขาก็ได้แสดงน่ะนะ ก็ต้องถอยนิดนึงไหมลูก เราต้องมองด้วยถ้าข้างหน้ามีรถเราอย่าเพิ่งไป มันเบียดไม่ได้เพราะมันเสือกจอดรถสองฝั่งแบบนี้งานเข้า จอดรถแบบนี้ไม่น่ารัก ในความเป็นจริงไปเลยลูกเบียดซ้ายไปเลย ห่างเยอะลูกห่างเยอะไปได้ไปได้ เออ ไปลูกไปเยอะค่ะเยอะค่ะ เยอะค่ะ ไปจ้ะไปจ้ะ นั่นแหละในถ้ามองว่า รายได้มันก็เป็นรายได้ที่งดงามเพราะว่า ยิ่งเป็นลูกของวงแล้วก็ จะมี FC ชื่นชมเขา เขาจะได้ทิปแบบง่ายๆแบบนี้ค่ะ หรือจะบอกว่า มีโอกาสจับปลาก็ต้อง มีโอกาสไปดักเอาปลาก็ไปดัก ไปให้สุดเลยลูก ไปให้สุดเลยทางโน้นมันมีเสียงเพลงแม่ทำคลิปอยู่ นี่ทำคลิปอีก4 นาที แล้วก็เดี๋ยวแม่
ซื้อแต่ข้าวเดียวใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวเอาน้ำพริกไปส่งเขาด้วยแป๊บนึงแป๊บนึง
อืม
อีก4 นาทีรอแม่แป๊บนึงเดี๋ยวไปด้วยกัน แล้วก็แบบว่าการที่ให้ลูกๆขึ้นเวทีแล้วมันก็เป็นรายได้ เป็นรายได้ของน้อง แต่ถ้าเขาไม่นึกถึงความปลอดภัย เขาคงไม่ได้คิดอะไรแต่ถ้าสายแอนตี้บางทีก็ต้องฟังเขานิดนึง แต่ถ้ามองว่าเป็นคนไม่ดีแบบอิจฉาแบบนี้ก็ แอนตี้ก็ไม่ถูกทำไม่ถูก ที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ลูกเขาที่เขาเอาลูกขึ้นเวที แต่ถ้ามองเรื่องความปลอดภัยเรื่องความเสี่ยงมันก็อาจจะมองถ้าเขาเอาขึ้นได้ขนาดนั้นเขาก็ย่อมมีการ safety หรือป้องกันไว้แล้วล่ะคงไม่มีอะไรแบบนี้นะ แต่นั่นแหละเด็กๆอ่ะบางทีเด็กมันไม่เหมือนผู้ใหญ่ ถ้าผู้ใหญ่อ่ะมันจะมองเห็นความผิดปกติข้างล่าง เขาก็ จะระวังตัวแต่ถ้าเด็กๆเขาไม่รู้หรอกว่าข้างล่างมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรเขาก็เต้นตามภาษาเขานั่นแหละ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะลูกนะแต่ว่าพอไปฟังเขาฟังช่องลูกแม็กเขาก็พูดในลักษณะว่า ทำไมจะต้องไป วุ่นวาย เขาจะเอาลูกเขามาแสดงมาเต้นแบบนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาและอีกอย่างมันเป็นวงของเขาคือสรุปแล้วแอนตี้ผิดนั่นแหละที่ไปวุ่นวายคืออย่าไปเสือกเรื่องของเขา <laughs> เหมือนแม่หญิงอ่ะเดี๋ยวนี้แม่หญิงก็จะแบบว่า ไม่ค่อยกล้าเสือกอะไรแล้วก็จะมองแบบเป็นกลางๆมองอย่างเข้าใจ มองแบบเข้าใจมันจะเป็นอะไรมันก็ลูกเขา มันจะมีความเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงก็ลูกเขาไม่ใช่ลูกเรานั่นเขาก็พูดถูกเขาก็จะบอกว่าลูกของกูมึงอย่าเสือกเห็นไหมมันก็มีเหตุผล อย่าไปเสือกเรื่องของเขาเอาเป็นว่าเบิ่งแต่หูดูแต่ตา ฟังแต่หูดูแต่ตามันก็ดูดีค่ะดูดี <laughs> เนาะ เรา ถ้าแม่หญิงมีลูกนะถ้าแม่หญิงเป็นเจ้าของวงแม่หญิงก็จะเอาลูกเอาหลานขึ้นเหมือนกันนะเพราะมันคือรายได้ที่งดงามมากๆบางทีคนโตอาจจะไม่ได้ค่อยได้ทิปแต่พอเด็กๆขึ้นน่ะความเอ็นดูความน่ารักและยิ่งเป็นลูกเจ้าของวงแบบเนี้ยใครก็อยากจะแบบอุ้ย ฉันได้ให้ทิปลูกเจ้าของวงโอ้ยฉันภูมิใจ แล้วเด็กก็น่ารักนางก็เก่งอ่ะ น่ารักน่ารักน่ารักน่าเอ็นดู ใครเห็นก็รักเขาทั้งนั้นแหละอันนี้เป็นเรื่องที่ปกติ ทุกอย่างมันอยู่ที่มุมมองเนาะ นั่นแหละ แล้วแต่จะมองมุมไหนล่ะ มันมีตั้งหลายมุม ถ้ามองว่าดีก็ดี ถ้ามองว่าเสี่ยงก็เสี่ยง แต่ถ้าโดยรวมแล้วมันเรื่องของเขานี่ถูกต้องเลย อย่าไปยุ่งกับเขาจบ ง่ายๆ แฟร์ๆ เพราะเดี๋ยวนี้เด็กๆเหมือนนาริตะแบบเนี้ยนาริตะเขาก็ คนที่อยู่รอบข้างเขาก็มีรายได้เหมือนป้าป้าลุงลุงเขาแบบเนี้ย ก็ เป็นการสร้าง หา รายได้จากลูกล่ะมันสร้างมูลค่าลูกสร้างมูลค่าให้กับพ่อแม่แต่ก่อนพ่อแม่เลี้ยงลูกอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ลูกเลี้ยงตัวเองเว้ย มันก็ เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรวะ มันเป็นเรื่องใหม่มันเป็นเรื่องแบบแปลกใหม่แล้วมันก็มีรายได้เข้ามาจริงๆคือเขาเกิดมาแต่ก่อนลูกเกิดมาพ่อแม่ลงทุน <laughs> เลี้ยงลูกเท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวนี้ลูกอ่ะสร้างรายได้มูลค่าให้กับพ่อแม่ตั้งแต่เล็กๆอันคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละซ้ำนี่ละเดี๋ยวก็เจอกันในไลฟ์สดนะคะ สรุปให้คืออย่าไปยุ่งกับเขาจบ